สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆนะครับอาจจะมีราคาสักนิดนะครับแต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ พี่มาดูองค์แรกเลยครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมครับเป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ คือผมเป็นเซียนเล็กเซียนน้อยครับ <laughs> ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่นะพระของผมที่ผมมีนะครับ หลายเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันบอกว่ามันเซียนใหญ่เช่ากันเป็นล้านนะไม่จริงครับ รับซื้อเป็นล้านไม่จริงครับคืนนั้นมันประกาศราคาขายครับ พี่เชื่อผมครับ คือทำให้พระพวกมันแพงขึ้นไงครับ แล้วพี่สังเกตดูคือมันเล่นแต่พวกกลุ่มของมันนะครับแล้วทำคอนเทนต์ไหมนะว่าซื้อกัน10 ล้าน10 ล้านอะไรมันได้ขายออกอย่างนั้นไงขายออกได้แพงครับ แต่ว่าถ้าให้มาซื้อชาวบ้านจริงๆไม่มีนะครับองค์10 ล้านผมไม่เคยเห็นนะครับ น้อยคนนะครับผมว่าที่มันจะซื้อองค์ละ10 ล้านจริงๆนะครับนานๆสักทีอะผมจะเห็นสักทีครับ คืออย่าให้ คนในชาวบ้านอะไรนี่อย่า คือเชื่อสนิทใจครับ ถ้ามันไม่ทำอย่างนั้นคือ เขาไม่เชื่อแน่ว่าคือชาวบ้านจะเชื่อว่าทำคอนเทนต์อะไรอย่างเนี้ยครับ องค์นี้ขอ 3,500 เป็นพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมสำริดกับดำนะครับ ต่อไปครับ เป็นแร่บางไผ่ครับ พี่ดูเนื้อดูเสี้ยนครับ แล้วพี่ดูไม่ธรรมดานะครับองค์นี้ พี่ดูตัวยันครับแล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ดูยันเป็นเส้นเลยนะครับ ช่ออยู่นี่ครับ พี่ดูดินครับ ดินยังติดอยู่เลยนะ แร่บางไผ่นี่ขอ 3,000 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมพูด ที่ผมได้ศึกษาวิเคราะห์มานะครับผมพูดตรงๆจริงใจอยู่แล้ว ไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครนะครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อว่าน97นะครับ เป็นพิมพ์ ไหลจุดหูขีดครับแต่องค์นี้มี3จุดที่แปลกครับ แล้วพิมพ์อะไรตรงเป๊ะนะครับ พี่ดูเนื้อหาก่อนครับ ดูความเก่าครับ พี่ดูธรรมชาติครับ แล้วพี่ดูหู รอยที่เสียบขึ้นไปแล้วงัดขึ้นนะครับเนี่ย เนื้อว่านนี้ขอ 3,500 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด หลังหนังสือนะครับน่าจะเป็นวอจุดนะครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ ดูเสี้ยนวิ่งครับ ที่ผิวพระ พี่ดูจีวรท่านดูหน้าดูตา ดูความคมครับดูความคมของหูครับ ดูรอยปั๊มครับ องค์ไหนที่ผมได้มาราคาแรงสักนิดผมก็เปิดถือว่าก็ไม่ราคาแรงนะครับ คือให้ผมอยู่ได้ครับผมไม่ได้บวกราคาเยอะนะครับ พี่ดูตัวตัดครับ รอยตะไบเก็บหมดเลยเนี่ย พี่ดูด้านหลังตัวหนังสือครับ พี่ดูรอยกระแทกครับอันนั้นพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ที่ผิวพระ องค์นี้ขอ 4,300 ครับ องค์นี้ผมได้มาแรงสักนิดนะครับ แต่ผมรับประกันแท้ให้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดก้นลายเซ็น ปี08ครับ พี่ดูเนื้อครับ แล้วพี่ดูยาขัดแดงๆครับ พี่ดูจีวรท่านครับ ดูบัวเป็นบัวรอบปี08นะครับ พี่ดูจีวรดูความคมครับ แล้วพี่ดูก้นลายเซ็นนะครับ ชัดเจนไหมครับอย่างนี้ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ นี่ถ้าอยู่ใน มือเซียนใหญ่นะครับหลายเลยนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดน่าจะพิมพ์ A นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูดินเบ้านะครับ พี่ดูเนื้อดูดินเบ้าดูความเก่า พี่ดูเนื้อแห้งนะครับ ที่พวกพี่ๆอุดหนุนผมไปคือพวกพี่ๆก็รู้ว่า เป็นยังไงนะครับพระของผม ผมไม่ได้มานั่งหลอกลวงอยู่นะครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ พี่ดูดินเบ้าครับ พี่ดูช่อด้านล่างนะครับ เห็นไหมเป็นแอ่งเลยนะครับ พี่ดูด้านหลังเป็นแอ่งครับ รอยตะไบกลืนไปครับในเนื้อนะครับ องค์นี้ขอ 4,500 ครับ ต่อไปครับ เอาเป็นปู่ทวดเนื้อเมฆพัดครับ เป็นปี 05 นะครับพี่เลี่ยมเงินด้วยนะครับ แล้วพี่ดูรอยทองเดิมๆเลยนะครับ พี่ดูหน้าตาท่านนะเป็นปี 05 นะครับพี่ลองพิมพ์มาดูครับ แล้วพี่ดูเลี่ยมเงินนะครับ <coughs> พี่ดูรอยทองเก่าเลยครับลงรักปิดทองมานะครับ แล้วพี่ดูรักครับ ดูความแห้งของรักครับ เลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เป็นปี 05 เนื้อเมฆพัดนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอ 3,800 ครับ และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ นี่ไงผมเปิด หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกสามเกลอครับเนื้อเมฆพัดครับ นี่ถ้าไปอยู่ในมือเซียนใหญ่นะพี่ร้ายเลยนะ พี่ดูกรอบก่อนครับ เมื่อวานผมลงไปทิ้งแล้วผมไม่ได้แกะกรอบดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมแกะให้ดูครับ พี่ดูกรอบก่อนครับ พระของผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ ออกแล้วครับ พี่ดูครับ พี่ดูดินเบ้านะครับ ดูดินเบ้าที่หล่อโบราณนะครับ พี่ดู ถ้ามีเป็นเม็ดโอ้ยโทษครับถ้ามีเป็นเม็ดอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับถ้าเป็นผ้าหล่อนะครับ เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูเนื้อเมฆพัดนะครับ พี่ดูความเก่าของเนื้อเมฆพัดครับ พี่ดูดินครับ ชัดเจนนะผมว่า พี่ดูรอยตะไบนะครับ กลืนแบบในเนื้อนะครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกสามเกอนะครับ ผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ องค์นี้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ